นะคะวันนี้เราจะมารีวิวธีมปาร์คสวนสนุกกันเองนะคะ วันนี้เราจะมารีวิวสวนสนุกกันนะคะ มาดูกัน อันแรกจะเป็นหมวก อันแรกจะเป็นหมวกแม่มดนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นหมวกเซนต้า อันนี้จะเป็นหมวกโจรสลัด อันนี้เป็นพิซซ่า อันนี้จะเป็นร้านขายผลไม้ นี่ค่ะ อันนี้แตงโม อันนี้สตรอเบอรี่ อันนี้ก็จะเป็นร้านน้ำนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นร้านสายไหม แล้วก็อันนี้จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำหญิงชาย อันนี้จะเป็นเครื่องเล่นแก้วค่ะ อันนี้จะเป็นเครื่องเล่นที่เสียวมากที่สุดเนี่ย สาม สอง อย่างนี้นะคะ สวนสนุกจะมีแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเราจะสร้างอีกนะคะ บ๊ายบาย